วันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใส เราจะไปเขา UFO ข้างหน้ากันนะจ๊ะ
ค่อยๆไต่มาเรื่อย
มันเนินแบบ ต้องสะบัดเยอะได้
นะ เฮ้ยเราคล่อมเดเราจะคล่อมไม่คล่อมเราอ่ะ
ได้หมด
อะไรนะอะไรนะ
คล่อมเดโอเค
คอมลองมาคอมลองมาผ่านมาทุกคันบ้างมีใครติดไหม ไม่มี
จอดก่อนจอดก่อนบอกก่อนให้ออฟจอดอย่าเพิ่งไป
ออฟจอดก่อนออฟ
เออเดี๋ยวตรงนี้จะจอดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูลายแป๊บ ออกจอดพักเครื่องอ่ะแม่งร้อนว่ะ
ชี้ขวาไปกับพี่เบียร์เลย
พักก่อนก็ได้เพราะเนี่ยเนินสุดท้าย
ที่เสียงใครเสียงไอเบียร์เหรอ อ๋อมันเนินลากยาวนี่หว่า
ไปถ่ายรูปกับ UFO
เนินนี้พาเสียว
เอารถมาถ่ายรูปกับ UFO มีสองลายเหรอ สองทาง อ๋อ อันนี้จะเป็นอีกทาง ขึ้น ลานกางเต็นท์ UFO ที่แบบเป็นหิน เป็นร่อง แล้วก็ชัน
เขาจะลงไหน เขานี่ใช่ไหม
เอา
มาดูลายก่อนไหมคะ หมูแดงกำลังลง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตรงมาค่อยๆตรงมา เออตรงมาตรงมา
ไม่ต้องดูขึ้นเลยให้หมูแดงขึ้นเลย
นั่นแหละสวยโยกลงมาหน่อย
พี่ตองจะไปซ้ายใช่ไหม
โยกลงมาหน่อย
ได้หมด
โยกลงมาหน่อยสวยงาม
งั้นตามมาตามมา ตอนนี้
เพิ่งเพิ่ง
ติดหินติดหิน
อีกนิดนึง อีกทีอีกที สปริงสปริงตัวขึ้นไป ล้อบิดขึ้นไป
อ่าหักหักหัก
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
หักขวาหักซ้ายไปขึ้นเลย เบรกก่อนถอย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 
โอ้ยโอ้ย นิดนึงมันมันต้องมีจังหวะ เร่งรถนิดนึงเธอ หน้า หน้าถึงหน้า ขับตรงตรงล้อตรงขึ้นมา เออนั่นแหละ ฟังเมียฟังเมีย เดี๋ยวเจ้า เรามุดทะลุซ้ายว่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยรอกูก่อน แล้วแต่
ไม่ไม่มาตัดโซนไหม
อ่านอ่านเกมเลยเอาเลย
จะตัดตั้งแต่ตรงนั้นเหรอ
พี่ต้องเบียดเบียดนู่นขึ้นมาแล้วก็ตัดมานี่
นี่แหละ
เบียดนู่นเบียดนู่นไว้ก่อนแล้วค่อยตัดตรงลงเลยหินมาหน่อย
แต่ระวังหินนี้นะอ้วน
ขวามา
หินจะกระแทกลงเบาๆ
ขวามาขวามา
ลงเบาๆอ๋อเบาเบาเบา
เบา ถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยติดหิน
ถอยถอยถอยหักซ้ายถอยหักซ้าย
ถอย
ถอยหักซ้ายไปนิดนึงถอยหักซ้ายไปนิดนึง
หักอีกหักอีก
ผลยังฝั่งนู้นนะผลยัง
แต่เบาลงเบาลงเบา
อ่าแล้วหัก
เย็ดเด้อ
เออ
ขึ้นมา
เย็ดเด้อนะ
หักมาหักมา
ต้องมีกองเชียร์กูบอกเลย มีกองเชียร์นี่ไม่ได้ต้องมีกองเชียร์กูบอกเลย
แป๊บนึง ไต่ขึ้นมาอ้วน
ลองไหน
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ขึ้นนี้เลย
กูก็ไม่เคยมาบอกทางใคร
ขึ้นนี้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง ตรงมาลิ
มาขึ้นเลย
ปีนปีนปีนร่องเนี่ยปีนร่องละ
ใช่ปีน
ปีนร่องนี้ขึ้นไปปีนร่องนี้ขึ้นไป ปีนร่องขึ้นไปปีนร่องขึ้นไปสวยๆเลย
ดันมา
อ่าตรง
ส่งส่ง
มันจะแขวนมันแขวนไหม
ไม่แขวนไม่แขวน
ไม่แขวนมันมี
ไม่แขวนมันมันเงยหน้าขึ้นน่ะ แต่ ใช่
เออดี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 สวยเลยนะ ไปเลยเนี่ยดีเลยดีเลยดีเลย ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ส่งเลยส่งเลย
ตรงอย่างเดียว
เข้าลายกลางเลยค่ะพี่ต๋องเข้าลายกลางเลย โอเค ไปเรื่อยๆค่ะ
มาอีกกิ้งมาอีก
ต้นไม้ไปแล้ว
โอเค ปรับมุมล้อหักหักก้อนหักก้อน
เฮ้ยหม้อน้ำแตกหยุดก่อนหยุดก่อน
กิ้งถอยหลังข้าง
ขวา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  ขวาเลย ขึ้นไปเลย สวย เดี๋ยวเก็บไว้ให้ <laughs> ไปเลยพี่
มาอีกกิ้งมาอีก ดันมา โอเคปรับมุมล้อหักหักก่อนหักก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนจิ้งถอยหลังข้างหลังรถล้อล้อติดซุ้ม กิ้งถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ไม่เป็นไร ดันต่อดันต่อ ดันขึ้นเลยดันขึ้นเลยดันขึ้นเลยโอเค จิ้งหยุดก่อนเหมือนเหม็นไหม ชิดขวาไว้เลยชิดขวาไว้เลย
ง่ายกว่า
อ่ะค่อยๆมาค่อยๆมายิงตรงตรงเลยตรงดันดันโอเคเบา
พักพัก
ๆเอาใหม่ใหม่รถดับ
ตรงเลยเนี่ยตรงยาว ตรงตรงล้อตรงตรงล้อตรงตรงล้อตรงตรงมา ค่อยค่อยเออ ค่อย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 อย่าใส่หมดอย่าใส่หมด ได้ได้อยู่ได้อยู่ สวยสวยสวย
แล้วสองตัว
โบกให้สมปอง
สมปองตรงมายาวเลย
เอาเลนนี้ลายเดิมลายนี้
ส่งเลยส่ง โอเค อุ้ย กระแทกกระแทกพี่เปียหยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่ไม่ทันแล้วไปเลยไปเลยไปเลยไม่ทันแล้ว
หยุดก่อน ไม่ไม่ไม่กันชนขูดล้อหยุดก่อนกันชนขูดเอ้ยไม่ใช่บันไดขูดล้อ
บันได
ได้ ถอยแล้วก็หักหักนิดนึงเอิร์ธ หักขวาด้วย เออมาเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินย่องเดินย่องไป ทำอะไรกันคะ เอาออกไปเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งหมุนได้เลยนี่หว่า ใช่ มันหมุนตามใช่ไหม ไม่ไม่ได้หมุนตาม
นี่ครับ
เฮ้ยทำไมใบตองมันเป็นใบตุ๊ดวะ
UFO
ไม่ใช่ใบตองเนี่ยมันคือใบตุ๊ด
มีเอ้ย มีน้องด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละขวานิดนึงขวานิดนึงขวาได้ขวาได้ เออ ขวาได้ มองต่อด้วยมองไม่เห็นนะ
ใส่ขึ้นเลยใส่ขึ้นเลย เออติดติดแฝงแล้วถอยพี่พี่ถอยก่อนถอยก่อน เผาเผาถอยก่อน เอ้ย ถอยถอยถอย
เบียร์เบียร์ถอยมาหน่อยเบียร์เบียร์ถอยอีกถอยอีก
ถอยถอย
นี่แหละ หักขวาขึ้นไปเออนี่แหละ
ซ้ายขวา
ไอ้ซ้าย
ซ้ายสุด
ไปขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ซ้ายสุด ถอยก่อนถอยก่อน ถอยลงได้เลยได้อีกประมาณห้าสิบ ห้าสิบเมตร ถอยได้ถอยได้ถอยอีก ถอยอีกพ่อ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 หยุดหยุด หาขึ้นฝั่งนู้นเลยไปฟึ่งฝั่งนู้นแทน ล้อตรงล้อตรงล้อตรงด้านต่อด้านต่อ ไปเลยไปเลยไปเลยโอเค ไปเลยยับเยิน เดี๋ยวรถพังเดี๋ยวรถพัง
ขึ้นง่ายไปเลยนี่
ส่งต่อส่งต่อไปไป มาเลยมาเลย ยายเลยซ้ายได้ ขึ้นเลย
ขวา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  มันติดหินนะชิดขวาดันขึ้นขวา
รถมันหนักไงเลย
พอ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  ไม่ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ตีนะอย่างเดียวแล้วตอนนี้พอล้อหน้าแค่ขึ้นอ่ะนะส่งเลย
อ๋อมันมีหิน ไปยกหินก้อนนั้นออก
หรือว่าเมื่อกี้ถ้าไต่ซ้ายขึ้นมาติดเผาป่ะ
กี้ล้อมันลอยป่ะไม่ขึ้นไม่ได้อะ
ใช่
แล้วดู โอ้ทางเนี่ยทางง่ายๆไม่ไปกัน อุ้ยลมเย็นดีเนาะ ไป
เธอถ่ายลีลายับเยินไว้อยู่ใช่ไหม
โอ้ยมีหลายหลายคันเลยลีลาแต่ละคัน สุดๆ ติดลบติดลบ อะไร ซุ้มล้อติดไม่เป็นไร เบียดดันมา ดันมาได้เลย เรามีไกด์นำทางให้ด้วยนะคะวันนี้ จะไปลาน UFO กันค่ะ น้องไปรับตั้งแต่เนินที่จะขึ้นมาเลยค่ะแต่ โอ้ แวะ ชี อ้าว ออฟสะบัดแล้ว ออฟสะบัด เฮ้ย อืม ขึ้นเลยอ่ะดัน ออฟออฟไม่ลงไม่ลง ไป ออฟ ไม่งั้นเธอก็ลงร่อง โอ้ อือหือ เบาเบาเบาอ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ออฟ โอ้ใช่ เดี๋ยวบอกไอ้เอิร์ธก่อน บอกไอ้เอิร์ธก่อน เฮ้ย หมูแดงอย่างสไลด์เลยอ่ะ มันลื่น
นิดนึงนิดนึง
เออ ตามเรื่อยๆค่ะ ตึง ฝนตกนะคะตรงนี้ ถนนอย่างลื่นเลย